ไม่คิดว่าเหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้นกับตัวเอง
หลัง
จากที่กลับมาจากถ้ำนาคา เมื่อวันที่ 15 มีนาคมที่ผ่านมานี้อาจารย์ตั้มได้พาทีมงานทุกคนไปขอพรที่ถ้ำนาคาหรือที่หลายคนเรียกว่าถ้ำพญานาคซึ่งก็ตั้งอยู่ในพื้นที่อุทยานแห่งชาติภูลังกาอำเภอบึงโขงหลงจังหวัดบึงกาฬซึ่งก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่โด่งดังมากๆ
อา คา
เนื่องจากมีหินและผนังของถ้ำที่คล้ายพญานาคลักษณะคล้ายพญานาคหรืองูใหญ่นอนขดตัวอยู่
มีลักษณะ
แต่จะมีส่วนที่สำคัญและเห็นได้ชัดจนคนจะเป็นส่วนหัวลำตัวและก็เกล็ดจินตนาการและความเชื่อของชาวบ้านถ้ำแห่งนี้ก็ยังมีตำนานความเชื่อที่ว่าถ้ำนาคาแห่งนี้คือพญานาคหรืองูใหญ่ที่ถูกสาปให้กลายเป็นหินตำนานเชื่อว่าเกิดจากความรักที่ไม่สมหวังระหว่างพญานาคกับมนุษย์ทำให้เมืองที่เจริญรุ่งเรืองกลับล่มสลายถูกสาปให้เฝ้าสถานที่แห่งนี้จนกว่าจะมีเมืองใหม่เกิดในดินแดนแห่งนี้จึงจะลบล้างคำสาปได้และก็ยังมีความเชื่ออีกด้วยว่าสถานที่แห่งนี้เป็นเมืองหลวงของชาวบางบทเมืองลับแลแต่ละจุดก็ดูมีมนต์ขลังและทำให้ขนลุกตลอดเวลากลับมาถึงบ้านการไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นขณะที่กำลังไล่ดูรูปที่ได้ถ่ายเอาไว้ก็ได้เลื่อนมาดูวิดีโอนี้
ขนลุก ตาม และ ที่ท่า ตามหิน รัง ทำ จน จน นี้ ได้ สถาน หรือบท จน เหตุ ในขณะ และ
พอได้ยินเสียงท้ายคลิปบอกเลยว่าขนลุกไม่รู้ว่าเกิดจากสาเหตุหรือความบังเอิญใดๆ
มาก
แต่ก็ขอให้เป็นสัญญาณที่ดีให้พรที่ลูกได้ขอกับปู่พญานาคสำเร็จดังหวังและตั้งใจ
ขอ จง
แล้วลูกหลานจะกลับไปกราบไหว้อีกครั้ง